ไปตรงนู้นเขาเขาเจ้าย้อนขึ้นมานี่แล้ว ตรงว่าออกนี่เข้านี่เลย
มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ ที่เขากำลังสิไป เขารักมือเขาสิไปแบบบ่ลำบาก เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงฮักแต่โดนแล้วบักผู้ขี้เขากำลังสิ
ฉี่นะครับ
มันบ่เถิงนี่
ถึงถึงก็เอา
ต้องต้องนี่เอากับมัน
กลางก็จะได้ใส่ป้ายด้วยไงสองอัน มาตรงกลางก่อน
จากสถานการณ์ที่เราพบว่า ผู้ป่วยนะครับผู้ติดเชื้อ ที่มีจำนวนมากในกรุงเทพมหานครในปริมณฑลหรือว่าใน สิบสาม จังหวัดที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ยังกลับเข้ามา ขอรักษาในจังหวัดบึงกาฬอย่างต่อเนื่องนะครับ จากที่ผมได้ติดตามสถานการณ์เราก็ต้อง เราจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีเคสผู้ป่วยโควิดนะวันละสิบ กว่ารายทุกๆวันครับบางวันก็สิบ บางวันก็สิบเอ็ดบางวันก็สิบสองประมาณนี้ครับอยู่เฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คนต่อวันนะฮะ แล้วก็ขอกลับเข้ามารักษาวันละ สี่ห้า รายนะครับ ต่อวันก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รายต่อวันรวมกันนะครับ แสดงว่า ในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้ป่วย ที่ต้องใช้เตียงเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะฮะ ก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลสนามอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ทางสสจ.บึงกาฬจึงมี แนวทางในการที่จะเปิดเป็นที่เรียกว่าศูนย์พักคอย หรือว่า Community isolation หรือชื่อใหม่นะครับเขาเรียกว่า ศูนย์ดูแลโควิดในชุมชนเนาะ ซึ่งจะเป็น ศูนย์ที่รับผู้ป่วยเข้ามาโดยเฉพาะจากกรุงเทพปริมณฑลน่ะที่ยังไม่มีเตียงที่นู่นแล้วก็ มาพักคอยรอเตียงที่นี่นะครับซึ่งเราก็จะ เป็นมีเตียงมีการให้บริการ การให้ยาการวัดความดันการวัดค่าออกซิเจนในกระแสเลือดมีทีมเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับก่อนที่จะ เข้าสู่เตียงในโรงพยาบาลทั้งแปดแห่งเมื่อว่างนะครับซึ่งเราจะรอคอยประมาณสักวันสองวันไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งเรามีแผนที่จะเปิดที่โรงพยาบาลพรเจริญนะฮะ โรงพยาบาลศรีวิไลแล้วก็โรงพยาบาลปักคาดนะครับภายใน สองสาม วันนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้ เราสามารถรับผู้ป่วยที่จะมาจาก ต่างจังหวัดได้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เขาได้กลับบ้านเราได้เร็วขึ้นนะครับ จะได้ระยะเวลารอคอยลดลงครับแล้วก็เมื่อมีเตียงว่างแล้วก็ค่อยๆกระจายเข้าไปในโรงพยาบาลทั้งแปดแห่งต่อไปนะฮะ เมื่อโรงพยาบาลทั้งแปดแห่งเนาะเรามีเรารักษาผู้ป่วยโควิดได้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันเมื่ออาการดีขึ้นหรือไม่มีอาการเราก็จะส่งเข้าโรงพยาบาลสนามซึ่งมีประมาณสองร้อยเตียงที่รองรับอยู่ก็ น่าจะทำให้สถานการณ์การรับ ผู้ป่วยเราทำได้ดีขึ้นนะครับมีเตียงบ้างเพียงพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ป่วยจะต้องไม่มากไปกว่านี้นะครับแต่ถ้ามันถ้ามากไปกว่านี้เช่นเข้ามาวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนหรือมากกว่าแล้วก็ จะต้องปรับสถานการณ์ต่อไปเพราะเตียงเราจะไม่พอนะฮะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาเข้ามากกว่าขาออกเมื่อไหร่นี่ เราต้องเพิ่มจำนวนเตียงมากขึ้นซึ่งก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคในอนาคตแต่เราจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดครับผม